ฉันชื่อโสภาภูมิลินทร์นะคะ ดิฉันปวดเข่ามากค่ะ เดินไม่ไหวเลย จนดิฉันไปโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลก็ให้ยามากินนะคะ กินก็ไม่หายนะคะ กลับไปหาหมออีกรอบนึง หมอก็ฉีดยาให้ ฉีดยากลับมา กินยาทั้งฉีดยา ก็ไม่หายอีกค่ะ พอดีมาได้สมุนไพร กินสมุนไพรทั้งยานวดสมุนไพรทุกอย่างก็ไม่หายไม่ดีขึ้นมาเลยค่ะ จนมาเจอยาตัวเนี้ย เจลตัวเนี้ยค่ะ กินวันละสองซอง กินมาเรื่อย กินจนถึง 2 อาทิตย์ กินรู้สึกเดินได้ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่ ดีขึ้น จนกินมาจนสองกล่อง สองกล่องก็ตอนนี้เดินได้ไม่ค่อยปวดแล้วค่ะ รู้สึกดีขึ้นมาก ตามข้อตามนิ้วก็ไม่ปวดแล้ว ตามเข่าก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ จนดิฉันกินกล่องที่สาม ก็กินวันละสองซอง ก็กินมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนทุกวันนี้ดิฉันไม่ปวดตามข้อเข่า ตามข้อแขนที่เคยปวด ก็หายดีขึ้นตลอด จนดิฉันเดินได้ไม่เป็นอะไรแล้วค่ะ ทุกวันนี้ขอบคุณเจลตัวนี้มากค่ะ ที่ดิฉันกินอยู่ ดิฉันหายปวดเข่าปวดข้อนะคะ นึกว่าดิฉันจะเดินไม่ได้แล้วชาติเนี้ย ดิฉันร้องไห้ทุกวันเลยนะคะ จนดิฉันได้เจลตัวนี้มารู้สึกดีขึ้นมาก เดินได้ รู้สึกกับดีใจตัวเองที่ฉันได้ยาตัวนี้มา ฉันรู้สึกขอบคุณมากๆ ค่ะ